ทำไมหน้าใสจังเลยโอ้ย
ปรบมือให้ตัวเองก่อนเลย
<laughs>
เพราะว่าตื่นเต้นสุดๆนะครับ
เอ้ย
สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ชื่อโป้ยนะครับกมลถึงแสง ขอขอบคุณ upline คือคุณพ่อคุณแม่นะครับอาร์เธอร์ลิลลี่ครับอ่าวันนี้ก็นะครับ มาเล่าเรื่องราวของธุรกิจนะ แต่ว่าตั้งชื่อหัวข้อแบบว่าแอปแตกมากนะครับแอปแตกมาก สิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุด คืออะไร เออ คืออะไร คืออะไร ไหน คอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดคืออะไร
ลูกแก้ว
อย่าลืมปิดไมค์นะคะ ปิดไมค์นะคะ
คอมเมนต์เข้ามาหน่อย คอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดคืออะไรนะครับ ใครทายถูกนะครับ อ่า ตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับอู่ฮั่นฮะ ส่งตรงถึงบ้านนะครับผม โอเคนะฮะ เริ่มเลยนะครับ ก็ใครเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้บ้างฮะ อ่า ดราก้อนบอลใช่ไหมครับ ดราก้อนบอลใครเคยดูไหมนะครับ ก็ดราก้อนบอลเนี่ยเป็นการ์ตูนที่เกี่ยวกับ เกี่ยวกับอะไรดี เกี่ยวกับการต่อสู้นะครับ ไม่ต่อสู้ทั้งเรื่อง ไม่มีอะไรตีกันอย่างเดียวนะครับ อ่า เป็นเรื่องของมนุษย์ต่างดาวตีกันอย่างเดียวนะครับ มนุษย์สู้กับปีศาจอะไรไปตี ก็คือเป็นเรื่องราวของการต่อสู้นะครับ แต่แท้จริงแล้วนะครับ มันมี มันมีที่มาของการต่อสู้อยู่คือ อ่า ไอ้พวกปีศาจเนี่ยก็ต้องการที่จะรวบรวมดราก้อนบอล อ่า ชื่อตามชื่อเรื่องเลยก็คือลูกแก้วนี่แหละครับ ต้องการที่จะรวบรวมดราก้อนบอลนะครับ พวกมนุษย์ก็ต้องการที่จะรวบรวมดราก้อนบอลเพื่อที่จะอะไรครับ อ่า เพื่อที่จะเรียกเทพมังกรออกมานะครับ ซึ่งเทพมังกรเนี่ยก็จะให้พรเราสามประการนะครับ ตามที่เราต้องการนะ นะครับ ตบตีแย่งชิงกันทั้งจักรวาลนะฮะ เพื่อลูกบอลเจ็ดลูกนะครับผม อ่า แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นฮะ นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับ ประเด็นก็คือว่า สิ่งที่สิ่งที่ได้ก็คือเราได้มีโอกาสเลือกอะไรก็ได้สามอย่าง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเกี่ยวกับหัวข้อเรายังไง เกี่ยวเกี่ยวกับหัวข้อธุรกิจของเรายังไง ก็คือว่านะครับ แท้จริงแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยต้องการที่จะมีอิสระในการเลือกใช่ไหมครับ อ่า เราเนี่ยจริงๆเราไม่ต้องมีเงินเลยก็ได้นะ ถ้าเราเลือกอะไรก็ได้นะครับ ถ้าเราสามารถที่จะเลือกใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ เลือกที่จะกินอะไรก็ได้ นอนตอนไหนก็ได้ เลือกที่จะมีชีวิตแบบไหนก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องมีเงินเลยก็ได้ใช่ไหมครับ อ่า เพราะงั้นแล้วเนี่ยมนุษย์ต้องการที่จะมีอิสระในการเลือกนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย ถ้าเราจะมีอิสระในการเลือกได้เนี่ย มันจะมี มันจะมีองค์ประกอบประมาณสามอย่างนี่แหละนะครับ ก็คือเรื่องของอะไรครับ เรื่องของเงินใช่ไหมครับ อ่าเรื่องของเงิน แล้วก็เรื่องของเวลามีเวลาในการใช้ชีวิตมีเวลาในการดูแลคนที่เรารักมีเวลาในการไปเที่ยวนะครับได้ใช้เวลาตามที่ต้องการแล้วก็มีสุขภาพที่ดีนะครับต้องมีทั้งสามองค์ประกอบนะครับถึงจะ มีอิสรภาพในการเลือกอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งประเด็นก็คือว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับมันถูกกำหนดไว้ด้วยอาชีพที่เราทำซะส่วนใหญ่เลยก็ว่าได้นะครับงานที่เราทำเนี่ยแหละครับเป็นตัวกำหนดว่า เราจะมีอิสรภาพในการเลือกมากน้อยแค่ไหนถูกไหมครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า เราใช้เวลาในการทำงานเท่าไหร่ครับแปดชั่วโมงใช่ไหมครับนอนแปดชั่วโมง นะครับ แล้วก็อื่นๆอีกแปดชั่วโมงใช่ไหมครับอ่าแปด แปด แปดนะครับ ทำงานแปดชั่วโมง นอนอีกแปดชั่วโมงหมายความว่า ทั้งชีวิตเรานะครับสูญเสียเวลาไปกับการทำงานหนึ่งในสาม เสียเวลาไปกับการนอนอีกหนึ่งในสามนะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆอีกหนึ่งในสามใช่ไหมเพราะงั้นแล้วเนี่ยงาน งานจะเป็นตัวกำหนดอิสรภาพของเราและงานอะไรที่สามารถให้ให้ได้ทั้งสามอย่างนะครับอ่ามีใครนึกออกไหมครับว่างานอะไรที่สามารถให้ได้ทั้งเงินเวลาและสุขภาพนะครับ สำหรับผมเนี่ยก็นึกไม่ค่อยออกเหมือนกันเพราะว่าผมก็ไม่ได้ทำงานมาหลากหลายสาขาอาชีพนะครับก็ รู้จักอยู่งานงานหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าธุรกิจแอมเวย์อ่า ธุรกิจแอมเวย์นะครับ สามารถให้ได้ทั้งสามอย่างทั้งเงินเวลาและสุขภาพอ่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยววันนี้มาฟังรายละเอียดกันนะครับ จุดเด่นของธุรกิจแอมเวย์นะครับมีอยู่ทั้งหมดประมาณแปดข้อนี้นะครับคือหนึ่งลงทุนน้อยนะครับค่าสมัครก็แค่เก้าร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับการที่เราจะเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทแอมเวย์เนี่ยเราจ่ายแค่เก้าร้อยนะครับแต่ถ้าเราจะเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทใหญ่ๆเนี่ยอย่างอื่น จ่ายเท่าไหร่อ่าถ้าเราอยากเป็นหุ้นส่วนกับ อะไรครับ Big C อ่าเป็น เค เอฟ ซี McDonald's พวกนี้ก็ต้องมีเป็นล้านถูกไหมครับต้องลงทุนเป็นล้านนะครับ แอมเวย์ไม่มีความเสี่ยงนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่า เราลงทุนต่ำนะครับไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับแล้วก็ มีคนคอย ให้คำแนะนำนะครับมีคนสำเร็จคอยให้คำแนะนำนะครับแล้วก็อย่างมากก็แค่ขายได้ขายได้ขายไม่ได้เท่านั้นเองนะครับถูกปฏิเสธแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ เลือดตกยางออกอะไรมากมายนะครับ และเราสามารถทำควบคู่กับงานเดิมได้เลยไม่ว่าตอนนี้ท่านจะทำงานอะไรอยู่สามารถลงมือทำได้เลยนะครับทำเวลาไหนที่ไหนก็ได้นะครับมายิ่งทุกวันนี้นะครับระบบออนไลน์ต่างๆเนี่ยมันแบบนะทันสมัยมากแล้วก็ง่ายมากๆสามารถทำให้เราทำเวลาไหนที่ไหนก็ได้นะครับมีทีมงานมีระบบสนับสนุนนะอย่างเช่นวันนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในกลุ่ม บี วัน นะครับ Zoom ของ บี วัน เราก็มีระบบงานคอยสนับสนุนเราตั้งแต่วันจันทร์วันอังคารวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์นะครับแทบจะมีทุกวันเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งเราก็เป็นทีมงานมืออาชีพด้วยนะครับ ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองนะฮะเพราะว่าบริษัท Amway ก็ทำหน้าที่สต็อกสินค้าและพัฒนาสินค้าให้เราอยู่เสมอนะครับ ผลิตสินค้าดีๆออกมาให้เราใช้และจัดจำหน่ายนะครับ ใครๆก็ทำได้ไม่จำกัดวัยไม่จำกัดวุฒินะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับงานทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำมาได้ อย่างเช่น ถ้าเราจะเป็นครูเราก็ต้องเรียนมาเรียนครูมาใช่ไหมครับ ถ้าเราจะเป็นหมอเราก็ต้องเรียนหมอมานะครับ แต่ถ้าเราจะเป็น Amway เราไม่ต้องเรียนอะไรมาเลยฮะ เรายืดเดินไปสมัครได้เลยนะครับอ่าเราเดินไปสมัครที่ Amway ได้เลยนะครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษาใดๆทั้งสิ้นนะครับ และท้ายที่สุดเราสามารถถ่ายโอนธุรกิจของเราให้ลูกให้หลานหรือให้ใครก็ได้นะครับ นี่มันสามารถคงอยู่คงกระพันได้เลยนะครับ ธุรกิจนี้นะครับ แล้วเราจะเริ่มต้นธุรกิจได้อย่างไรหนึ่งก็คือใช้สินค้าครับผม ง่ายง่ายง่ายที่สุดเลยนะครับ คือใช้สินค้าแก้ปัญหาตัวเอง หรือถ้าเราคิดว่าวันนี้เราไม่มีปัญหาอะไรก็คือยกระดับคุณภาพชีวิตของเราอ่าอ่ายกระดับคุณภาพชีวิตอย่างเช่นนะครับ วันนี้เราใช้อาหารเสริมยี่ห้อหนึ่งอยู่นะครับ แต่ว่ามันไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เราก็ลองเปลี่ยนมาใช้ของ Amway ดูเผื่อมันจะดีขึ้นอ่ะมันก็เป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต เราใช้เราซื้อน้ำกินอยู่ทุกวันนี้ เราเปลี่ยนมาใช้เครื่องกรองน้ำอ่าก็นี่คือยกระดับคุณภาพชีวิตนะครับ และนะครับเรียนรู้การสร้างเครือข่ายอย่างมืออาชีพนะครับอ่าผ่าน Zoom ผ่านระบบการเรียนรู้ของเรานี่แหละครับ เป็นการเริ่มต้นที่ง่ายๆเลยนะครับ แค่ใช้สินค้าแล้วมาเรียนรู้ก่อนนะครับ และ Amway ก็มีผลิตภัณฑ์ดูแลเราทุกกลุ่มเลยนะครับ ดูแลเรือนร่าง ดูแลบ้านนะครับสำหรับใครที่นะชอบถูบ้านนะครับทำความสะอาดบ้านดูแลเส้นผมดูผลิตภัณฑ์ดูแลการเกษตรนะครับ พืชไร่นะครับชาวนาชาวสวน หรือแม้กระทั่งคนชอบทำสวนในบ้านนะก็มีผลิตภัณฑ์การเกษตรนะ เดี๋ยวมันจะมีรุ่นใหม่อีกนะครับ เป็นแบบขวดเล็กๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับเนี่ยมีดูแลทั้งน้ำอากาศนะ เครื่องกรองน้ำเครื่องกรองอากาศก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่อันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ อันดับหนึ่งของโลกเลยโดยเฉพาะเครื่องกรองน้ำเนี่ยยอดขายอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานนะครับ ด้วยเทคโนโลยีการกรองที่ทันสมัย และรูปลักษณ์ที่ทันสมัยนะครับและอาหารเสริมของ Amway นะครับก็มี solution นะครับดูแลต่างๆ อย่างเช่นนะครับ ดูแลหัวใจนะครับถ้าใครไม่มีคนดูแลหัวใจนะครับ ก็ใช้อาหารเสริมดูแลได้นะครับอ่าอ่าโอเคนะครับดูแลสายตานะครับ สมองความจำนะฮะดูแลระบบขับถ่ายนะครับใน Amway ก็จะมี solution ต่างๆ ที่ช่วยในการดูแลร่างกายเราให้สุขภาพดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับผู้หญิงนะครับ สูตรสวยต่างๆ อาหารผิวคอลลาเจนแบบดูดซึมง่าย อย่างเงี้ยสุขภาพพื้นฐานคิวพัทเบรกฟาสนะครับสำหรับคนที่นะครับรีบเร่งชีวิตรีบเร่งอาหารเช้าไม่ค่อยได้กินเหล่านี้นะครับ ก็จะมีปัญหาสุขภาพในระยะยาวนะครับ เราก็มีชุดนะครับ Q plus ตรงนี้นะครับ หรือคนที่ต้องการควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักหรือสร้างกล้ามเนื้อเราก็มีทุกทุกผลิตภัณฑ์ในการตอบโจทย์ของเราเห็นไหมครับว่าสินค้า Amway เนี่ยมีทุกกลุ่มเลยนะครับและโป้ยเองก็เป็นคนที่นะครับทดลองผลิตภัณฑ์ด้วยตัวเองนะครับ ไม่เคยลดน้ำหนักด้วยวิธีอื่นนะครับยืนยันนะครับโป้ยเป็นคนที่ไม่เคยลดน้ำหนักด้วยด้วยสูตรอื่นๆเลยนะครับใช้ผลิตภัณฑ์ของ Amway มาตลอดนะครับเจ็ดสิบสี่ หกสิบเก้าลงมาหกสิบสามแล้วก็หกสิบหกอ่านะครับ สวยๆกันไปนะสวยๆกันไปนะครับ ก็ตรงนี้อยู่ในโหมดของการสร้างกล้ามเนื้ออยู่นะครับก็สร้างบ้างไม่สร้างบ้างนะฮะช่วงนี้ยิมปิดนะครับผมก็นะฮะ ก็ย่อยๆบ้างนิดหน่อยนะครับก็ยังสร้างอยู่นะครับเนี่ยแต่เราก็ดูแลผลิตภัณฑ์ดูแลด้วยอาหารเสริมตลอดนะครับ อ่าและนี่ก็คือผมนะครับ ผมเนี่ยเติบโตในตระกูลของ Amway นะครับเติบโตมาด้วยเงินของ Amway ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเติบโตมาด้วยเงิน Amway ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกบาททุกสตางค์มาจากธุรกิจ Amway ที่คุณพ่อคุณแม่สร้างนะครับ ตอนที่ผมเกิดเนี่ยพ่อกับแม่ก็เริ่มทำ Amway แล้วนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับใช้เวลาสี่ปีเป็นเพชรผมก็มีชีวิตที่สุขสบายนะครับสุขสบายมากนะครับสุขสบายมากนะครับแล้วก็อยู่ในบรรยากาศ Amway มานานนะครับแต่ว่าก็ไม่ไม่ได้เปิดใจในธุรกิจ Amway นะเพราะว่ารู้สึกว่า Amway เนี่ยมัน คนชอบมาวุ่นวายกับเรานะครับคนจะชอบมาวุ่นวายกับเรามายุ่งกับเรานะฮะ แล้วก็คน Amway มันจะดูแบบเบิกบานดูตื่นเต้นอะไรเวอร์เวอร์วังตลอดเวลานะครับเราไม่ชอบอะไรอย่างนั้นนะฮะเราอินดี้นะครับผมอ่าแต่เนี้ยแต่เราก็อยู่ในบรรยากาศ Amway ตลอดนะครับตั้งแต่เด็กเลย เห็นไหมครับอ่าน่ารักไหมน่ารักไหมนะครับอันนี้ Amway รุ่นแรกนะครับของ Amway รุ่นแรกเห็นไหมครับ ผมก็นะครับมีโอกาสในชีวิตที่ดีนะครับเห็นไหมครับดูจากการแต่งตัวก็รู้นะครับว่าแนวขนาดไหนนะครับว่าคุณพ่อคุณแม่แนวขนาดไหน อ่าอินดี้นะครับอินดี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็เติบโตมาอย่างสุขสบายนะครับด้วยเงิน Amway เป็นงานที่มีเงินใช้ทั้งตอนทำงานและไม่ได้ทำงานนะครับหลังจากที่ท่านประสบความสำเร็จนะครับ พ่อกับแม่นะครับก็ ดูหนังนะครับดูหนังเยอะมากๆตอนนี้ก็ดูหนังเยอะมากนะครับผมโดยเฉพาะแม่นะครับ ขายแม่ตัวเองแล้วตอนนี้นะครับ มีเวลาให้ตัวเองและคนที่เรารักมากขึ้นนะครับ ถ้าท่านประสบความสำเร็จธุรกิจ Amway นะครับมีทั้งเงินทั้งเวลาและสุขภาพและ Amway เป็นงานที่ไม่ทำลายสุขภาพและทำให้สุขภาพท่านดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับ บางงานบางงานทำให้สุขภาพสุขภาพทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจเราเสื่อมนะครับงานบางงานเพราะนั้นแล้วเนี่ย ต้องเริ่มแล้วนะครับท่านต้องเริ่มหางานและท่านต้องเริ่มหางานที่มันโอเคกับตัวท่านแล้วนะครับ และผมก็เติบโตนะครับได้ได้ได้รับรางวัลจากธุรกิจ Amway คือการท่องเที่ยวนะครับเที่ยวญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยครับอ่าเด็กญี่ปุ่นเห็นไหมครับผม อ่าเด็กญี่ปุ่นนะฮะอันนี้เด็กเกาหลีเด็กเกาหลีนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับแฟชั่นนะครับเราก็นะนำเทรนด์นะครับแฟชั่นเรานำเทรนด์นะครับ ได้โอกาสท่องเที่ยวนะครับ หลากหลายประเทศเลยนะครับอันนี้ก็เป็นดิสนีย์แลนด์นะครับ ดิสนีย์แลนด์ซานฟรานซิสโกฮอลลีวูดนะครับเราก็ไปเที่ยวมาแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับการท่องเที่ยวนะครับก็จะสังเกตได้นะครับว่าจริงๆเป็นคนไม่อินกับการท่องเที่ยวนะครับแต่เป็นแต่อินอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับที่ประสบพบเจอนะครับ อ่าพอโตขึ้นมานะครับเราก็เลือกเรียนคณะสถาปัตย์นะครับซึ่งเป็นคณะที่ อ่าเป็นโคตรมนุษย์ปกติเลยใช่ไหมฮะอ่ามนุษย์ปกตินะครับวันนี้ นะครับ อ่าก็จะประมาณนี้นะครับเลือกคณะสถาปัตย์ด้วยความชอบล้วนๆนะครับไม่ได้คิดถึงอนาคตอะไรเลยนะครับเพราะว่าชีวิตเราสุขสบาย นะครับ อ่างานสถาปัตย์ก็จะประมาณนี้ฮะมีการ present งานนะครับให้อาจารย์มาตรวจให้อาจารย์มานะครับวิจารณ์วิเคราะห์นะครับว่าเราทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าดูดีไหมครับอ่าพอเราเรียนจบเนี่ยก็มีนะครับ อ่ามีงานรองรับเลยนะครับมีอาจารย์รองรับเลยก็ว่าได้เนี่ย อ่าหน้าฉากดูดีมากนะครับหน้าฉากดูดีมากตัดกลับมานะครับนี่คือคณะของเรานะฮะอ่าคณะของเรานะครับ นี่คือที่เราทำงานนะครับผลิตโมเดลต่างๆแล้วก็นี่คือที่นอนนะครับ อ่า กินตรงนี้ครับกินนอนแล้วก็ทำงานในที่ที่เดียวกันนะสุดยอดไหมครับคณะสถาปัตย์เรานะครับ อ่าเป็นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ทุกคณะนะครับผมเชื่อว่าเป็นอย่างนี้เอ้ยเป็นอย่างนี้ทุกมหาลัยเป็นอย่างนี้ทุกมหาลัยนะครับคณะสถาปัตย์จะประมาณนี้นะถ้าท่านไหนจะส่งลูกไปเรียนนะครับก็พิจารณานะครับแต่คณะนี้ดีนะครับคณะนี้ผลิตมนุษย์ที่สร้างสรรค์นะครับผลิตมนุษย์ที่แบบว่านะครับแตกต่างนะครับ อ่าก็จบแล้วนะครับจบมาก็เริ่มทำธุรกิจ Amway เลยนะครับอ่าโดยการสนับสนุนของคุณพ่อคุณแม่นะครับแล้วก็ทีมงาน บี วัน นะครับเราก็เป็นครอบครัว Amway อย่างเต็มรูปแบบนะครับจบมาก็ได้ท่องเที่ยวกับ Amway อีกแล้วนะครับ อ่าไปเที่ยวล่องเรือเนี่ย ไปมาสองรอบแล้วนะครับล่องเรือเนี่ยไปมาสองรอบแล้วนะครับอันนี้ก็คือ อันนี้ สแกนดิเนเวียนะครับสแกนดิเนเวียก็คือประเทศประมาณ เอสโตเนียนะครับรัสเซียฟินแลนด์เดนมาร์กนะครับพวกนี้นะครับเรือสำราญเนี่ยนะครับก็คือมันจะล่องเรือไปนะครับแล้วก็แวะเอสโตเนียแล้วก็เที่ยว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 ในประเทศนะครับแล้วก็ขึ้นมาแล้วก็แวะไปเที่ยวฟินแลนด์แล้วก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวแล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็แวะไปเรื่อยๆนะครับตามประเทศต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเมดิเตอร์เรเนียนก็จะเป็นพวกนะครับสเปนอิตาลี อ่าอะไรอีกนะครับจำไม่ได้นะครับประมาณนี้นะครับซึ่งเป็นการท่องเที่ยวที่ โคตรดีนะครับเป็นการท่องเที่ยวที่โคตรดีนะครับชีวิตหนึ่งหนึ่งเนี่ยควรจะได้สัมผัสนะครับชีวิตหนึ่งหนึ่งควรจะได้สัมผัส นะครับ นี่ก็คืออาหารการกินนะครับอ่าไม่ค่อยอินกับการท่องเที่ยวครับแต่อินกับเรื่องพวกนี้นะครับอินกับเรื่องพวกนี้นะครับใครหิวใครยังไม่ได้กินข้าวนะครับผม อ่าเนี่ยอินกับเรื่องพวกนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศในเรือสำราญนะครับ ในเรือสำราญเนี่ยมันใหญ่มากๆนะครับเหมือนห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งนะครับตรงนี้ผมก็จะไปนั่งประจำนะครับเป็นที่นั่งเป็นขาประจำร้านนี้นะครับผม คืออ่าผมเนี่ยนะครับเป็น มันจะได้บัตรพิเศษใบหนึ่งนะครับบัตรบัตรวิเศษนะครับที่เราสามารถไปรูดเครื่องดื่มฟรีตลอดตลอดตลอดทริปไปรูดเครื่องดื่มฟรีตลอดทริปฮะ โอ้โหนะครับอ่าเละเทะครับผมเละเทะ นะครับบอกเลยว่าเละเทะมากนะครับ อ่าใครรู้จักนะครับหมอ หมอดูแลตับดีๆนะฮะก็แนะนำเข้ามาได้นะครับผมตอนนี้นะฮะ ก็ดื่มตลอดนะฮะอยู่ทริปเรือสำราญครับอ่าการการท่องเที่ยวเรือสำราญมันถึงวิเศษมากๆนะครับและบวกกับบัตรบัตรวิเศษนะครับที่เราดื่มฟรีนะครับ นี่นะครับก็ใช้ชีวิตเต็มรูปแบบนะครับถึงเราจะดื่มเยอะนะอ่าแต่ซิกแพคยังมานะครับซิกแพคยังมานะครับเพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับด้วย nutrilite ด้วยอาหารเสริมนะครับแล้วก็ balance ชีวิตนะครับซิกแพคก็ยังมีหุ่นก็ยังดีอยู่นะครับ อ่า แอมเวย์ดีมากๆนะครับและทุกวันนี้เราสามารถสร้างธุรกิจได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์อย่างที่เราเรียนกันวันนี้ก็คือ Zoom นะครับหรือเราจะใช้ Facebook ในการโพสต์รูปตัวเองนะครับโพสต์รูปอ่าเราเข้าคอร์สลดน้ำหนักโพสต์รูปการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับอ่าเพื่อสื่อสารกับเพื่อนๆใน ไอ จี ใน Facebook นะครับและก็ใช้ ไลน์ ในการสื่อสารอย่างเงี้ยนะครับ ทำให้ธุรกิจ Amway ทุกวันนี้ทำได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าการสมัคร นะครับ ก็ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ Amway ก็มีสมัครออนไลน์แล้วนะครับจากแต่ก่อนไม่มีนะครับเดี๋ยวนี้เว็บ Amway ก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเราสามารถสมัครดูโปรโมชั่นแล้วก็ซื้อสินค้าได้เลยนะครับส่งถึงบ้านฟรีนะครับเนี่ย Amway ง่ายๆเลยนะครับ ถึงอย่างนั้นแล้วเนี่ย Amway ก็เป็นธุรกิจที่เรียบง่ายนะครับแต่ว่ามันไม่ง่ายนะครับมันไม่ง่ายเลยนะครับ ถ้าเราไม่เรียนรู้ถ้าเราเรียนรู้มันถึงจะง่ายนะครับ ยิ่งเรารู้มากมันก็จะยิ่งทำง่ายถ้าเรารู้น้อยมันก็จะยิ่งทำยากนะครับธุรกิจนี้นะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ย การจะได้เงินหลักแสนเนี่ย มันก็ต้องเรียนรู้ถูกไหมครับ อ่ะเราจะเป็นเราจะเป็นสถาปนิกเนี่ยผมเรียนมาห้าปีนะครับเรียนมาห้าปีถึงได้เป็นสถาปนิกวิศวกรเนี่ยเรียนสี่ปีใช่ไหมครับ พยาบาลเรียนเท่าไหร่ครับสี่ปีใช่ไหมครับหมอเรียนเท่าไหร่หกปีใช่ไหมครับ เนี่ยสาขาอาชีพต่างๆมันยังมีการเรียนเพื่อที่จบออกมาจะได้ไปทำงานแล้วก็มีรายได้ใช่ไหมครับ ในธุรกิจ Amway ก็เช่นกันฮะแต่ประเด็นคือว่า Amway นะครับท่านสามารถเรียนไปด้วยทำไปด้วยได้เลย อ่าเรียนไปด้วยทำไปด้วยได้เลยหรือบางคนครับเรียนเร็วนะครับเราเรียนเดือนเดียวเราเป็นมืออาชีพก็ยังได้เลยนะครับ ซึ่งในกลุ่มของพวกเรานะครับก็จะมีวันอังคารนะครับที่เป็นเรื่องของเราเรื่องราวสุขภาพนะครับแล้วก็วันศุกร์ก็จะเป็น center นะครับ เรียนรู้การการทำงานนะครับแล้วก็สินค้านะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับโอกาสทางธุรกิจแบบฉบับเต็มนะครับเนี่ยก็มีแหล่งเรียนรู้ให้ครบวงจรนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็รู้แหละ รู้แหละนะครับว่า Amway ธุรกิจธุรกิจ Amway มันดีนะครับเห็นแล้วแหละว่ามันดีนะครับได้การท่องเที่ยวได้ทั้งเงินและการท่องเที่ยวได้ทั้งเวลาสุขภาพนะครับวันนี้นะครับพี่ๆที่เข้ามาใหม่ ครับอาจจะเราอาจจะอยู่ใน step นะครับลองคุย สมมติ Amway นะครับเป็น อ่าเราจีบสาวคนหนึ่งสมมุติเราจีบสาวคนหนึ่งนะฮะถ้าท่านที่เข้ามาใหม่ๆวันนี้ก็คือ step ลองคุยอะนะครับ เฮ้ยดูดูซิว่า แอมเวย์มันเป็นยังไงมันดีไหมมันให้สิ่งที่เราต้องการผลตอบแทนเป็นยังไงนะครับอ่าอยู่ใน step ลองคุยบางท่านอาจจะอยู่ใน step ของการลองคบอ่าลองคบคืออะไรฮะ ลองคบคือลองใช้สินค้า ลองคบคือลองทำ ลองทำดูลองเข้ามาเรียนรู้ดูนะครับลองทำดูใช้สินค้าดูเฮ้ย พอคบมาสักระยะหนึ่งรู้สึกว่ามันโอเคเอาวะตกลงใช้ชีวิตนะครับตกลงทำธุรกิจ แอมเวย์ให้ธุรกิจ แอมเวย์นะครับช่วยสร้างชีวิต อ่า และสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะอยู่กับท่านไปจนแก่เฒ่าเลยก็ว่าได้เนี่ยครับธุรกิจ แอมเวย์นะครับ ท่านลองศึกษาดูนะครับลองคุยลองคบตกลงใช้ชีวิตนะครับบางทีนะครับมันอาจจะอยู่กันจนแก่เฒ่าเหมือนครอบครัวของผมก็ได้นะครับว่าที่ธุรกิจ แอมเวย์นะครับจะอยู่ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นผมและก็อยู่ไปยาวจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นอะไรไม่รู้นะครับตอนนี้นะครับ เพราะนั้นเนี่ย ธุรกิจ แอมเวย์นะครับตอบโจทย์ได้ ของท่านได้อย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับอ่าความต้องการ อะไรสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดนะครับ แท้จริงแล้วคือความสงบฮะ ความสุขสงบนะครับคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการมากที่สุดถูกไหมครับอ่าบางบางท่านรู้ตัวแล้วบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ ซึ่ง ท่านก็จะได้รู้ในสักวันหนึ่งว่าเราต้องการเราต้องการความสุขสงบฮะ ชีวิตเรานะครับมันไม่มีเราไม่สามารถอยู่กับความตื่นเต้นโลดโผนหรือว่าอะไรที่มันสุข สุดๆได้อย่างยาวนานสมมติอย่างเช่นท่านชอบอาหารท่านเป็นคนชอบกินเนื้อสมมติกินเนื้อวากิวนะครับท่านสามารถกินได้สามเวลาเลยไหมครับกินเช้าเที่ยงเย็นกินติดต่อกันวันอาทิตย์ก็ไม่สามารถถูกไหมครับท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องการความสุขสงบ ซึ่งในชีวิตจริงเนี่ย แต่ต้องบอกก่อนต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าความสุขสงบเนี่ยมันก็สามารถสร้างได้หลายทางถูกไหมครับแต่ว่าเราพูดถึงว่าในชีวิตปกติของเราเนี่ย ความสุขสงบเราสร้างได้นะครับเมื่อความกังวลน้อยลง อ่า เมื่อความกังวลในชีวิตของเราน้อยลงนะครับความกังวลในชีวิตของเรามีอะไรบ้างฮะ ก็เรื่องเงินเงินไม่พอใช้นะครับอ่ารายจ่ายมากกว่ารายรับเห็นไหมครับเรื่องใหญ่สุดนะครับเรื่องสุขภาพนะครับกังวลเกี่ยวกับสุขภาพที่จะไม่ดีนะครับไม่มีไม่มีรายรับรายรับพอที่จะดูแลตัวเองในยามเกษียณ นะครับหรือว่ากังวลว่า อ่าเราจะ มีความต้องการที่จะไปไปท่องเที่ยวใช้ชีวิตอะไรทำนองนี้นะครับ ก็เป็นความกังวลนะครับ ซึ่งถ้าเราทำให้มันเล็กลงนะครับความสงบก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะนั้นแล้วผมยืนยันนะครับว่าธุรกิจ แอมเวย์นะครับสามารถทำให้เรื่องที่ท่านกังวลอยู่การเงิน เวลาและสุขภาพลดลงได้ นะครับ เพราะนั้นแล้วเนี่ยพ่อขอฝากธุรกิจ แอมเวย์ ไว้กับทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับถ้าเราลงมือทำนะครับ ลงมือทำมันก็มีได้กับไม่ได้ แต่ถ้าไม่ทำเลยชีวิตท่านก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ก็ขอฝากธุรกิจ แอมเวย์ ไว้กับทุกท่านด้วย สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
โอเคนะคะส่งแปดแปดแปดมาเยอะเลยนะคะ